นอนน้อยนิดหน่อยครับ
มากับอะไรนะ
มากับพี่แม็ก
เอ้ยเอา
พี่แม็ก420
เปิดรายการก่อนเนาะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัววัดประชา
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ทำปากหนามทอดครับ
ใช่ป่ะสูตรอะไรครับเนี่ย
สูตรสารคามครับ
เจ้าของสารคามหรือเปล่า
ใช่ครับ
พี่แรปใช่ไหม
คล้ายคลึงครับแต่คงไม่เหมือนต้นฉบับเขาหรอกครับ
เนื้อที่หั่นไว้นะเนื้อต้องเรียกว่าเนื้อนะนี่โอ้ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงตั้งใจทำมากจัดให้หน่อยนะ
ครับ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนการหั่นแล้วไปทำอะไรต่อครับ
แล้วเราก็จะมาหมักเสร็จก็จะเอาไปตากแดดครับไว้สักประมาณ 5-6 ชั่วโมง
เขาเรียกว่าอาบแดดใช่ไหม
อาบแดด
อาบแดดอาบแดดให้หมูครับ
เกี่ยวอะไรวะซื้อวัวมาเนี่ย
พี่หมักไหม
อาบแดดให้หมู
ให้ใครหมักพี่อาบแดดให้หมู
ให้ใครหมักครับ
ก็คงจะเป็นผมครับคงหนีใครไม่พ้นหรอกครับ
อันนี้หมักไหม
หมักครับให้เชฟหมักครับ
เชฟอะไรเนี่ย
เชฟวัดประชา
<laughs> ชื่ออะไรเชฟชื่ออะไร
เชฟบังโน่ครับ
โอ้ยบังโน่นะจัดให้หน่อยนะอาหารเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยหมักให้คนดูนะเอาสูตรนี้เอาไปใช้ได้ไหม
คล้ายๆเนื้อปลา
นำไปต่อยอดได้ครับกำไรดีครับถ้าเป็นในร้านอีกชุดละ80เลยนะประมาณนี้ใช่ไหมพี่กดแล้ว
ถ้าขายหมดนี่เท่าไหร่ครับถ้าขายหมดนี่
หมดนี่ซื้อมาครึ่งโลก็โอ้
แต่ซิมพี่
60 บาทซื้อมา68 บาทครึ่งโล
แต่ถ้าทอดขายได้เท่าไหร่ครับกำไร
ทอดขายเลยครึ่งครับผมกำไรไม่ต้องคิดหนักครับยังไงก็เลยครึ่งครับ
โอ้ เอาจัด จัดไปจัดไป
พี่ใส่กระเทียมด้วย
ใส่อะไรนะ
หมักใส่กระเทียมพี่แล้วก็น้ำมันพริกเผาพี่
หมักใส่พริกเผาไปด้วยตอนหมักใช่ไหม
ใช่พี่หมักใส่น้ำมันครับ
เด็ดเลย
ใช่พี่หมักใส่กระเทียมด้วยพี่แล้วก็ซอสหอยน้ำตาลชูรส
นะ
รสดี
ตอนหมักใช่ไหม
ใช่พี่ซอสหอยแล้วก็ซอสปลาเขียวพี่แล้วเอามือใส่ถุงเอาถุงใส่มือพี่ก็มัดแล้วคำคำพี่ขยำขยำพี่มันเข้ากันพี่
โอเค ขยำไหม เดี๋ยวเลย
นี่ก็ใกล้จะตำเครื่องปรุงเพื่อมาหมักแล้วไปตากแห้ง ออกให้หมดเลยครับน้ำนี่จะไม่ให้มีเลยครับ
ถ้าไม่มีน้ำ
ใช่
จะได้ตากแห้งไวๆ
พี่ล้างแล้วใช่ไหม
นี่กระเทียม
ใส่เลย
เพราะว่าพี่เอา มีดทุบเฉยๆก็เอาใส่มันก็ได้แล้วนะพี่
อะไร
เอาด้ามมีดทุบแบบนี้พี่เคยเห็นไหม
จะตำแล้วทำไมอ่ะ
เอากระเทียมวางปุ๊บแล้วเอามีดทุบมันจะบดไม่ใช่เหรอพี่พี่เอาเทียมใส่ด้วยกันเลยพี่ใส่ในหม้อแล้วคนๆพี่ อย่างเลย
นี่ใส่อะไรไปบ้าง
กระเทียมกับพริกไทยครับ
นี่ครับพริกไทยซื้อมากี่บาทพริกไทย
ห่อละ5ครับ
ใส่สองห่อเลยไหม
ใส่ต้องห่อเลยพี่
จะได้หอมนะอันนี้ต้องทำตำกระเทียมก่อนละเอียดละ
พี่ต้องปิดด้วยพี่เดี๋ยวมันเด้งขึ้นตาครับ
กระเทียมไม่เด้งนะ
ไม่ใช่เหรอพี่
ใช่
มันเด้งวันนั้นพี่มันขึ้นตาผม
พอแล้วมันเละแล้ว
กระเทียมนี่เหรอ
ใช่พี่
ตำมาตั้งแต่เกิดยังไม่เคยกระเทียมกระเด็นเข้าตานะ
ปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมตา
วันนั้นหั่นหอมน้ำตาแตกพี่
<laughs> ทำไม เข้าตา
ไอ ไอหอมเข้าตาพี่
<laughs>
เฮ้ยกินมันหอมนะพี่หอม กลิ่นหอมพี่ผมชอบกลิ่นหอมครับ
จัดไป
<laughs> แต่มันไม่ชอบตอนเข้าตาพี่น้ำตาแตกพี่
ต่อไปก็ตำพริกไทยต่อ
จะตำปุ๊บเลยมันจะเด้งขึ้นนะพี่ต้องตำเครื่องให้ละเอียดเพื่อให้มันเข้าได้ดีกับแดดครับเพราะเวลาแดดมันปล่อยรังสี
เพื่อให้มันแหลกครับ
UV มากระทบกับเนื้อที่เราตากไว้
มันจะเผาเครื่องใช่ไหม
แล้วมันจะเผาพวกเครื่องหมัก
ให้ซึมเข้าเนื้อ
ให้ซึมเข้าเนื้อแล้วแห้งไปด้วยกันเวลาเรามาทอดมันก็จะสีสันสวยงามและอร่อยยิ่งขึ้นครับ
เข้มข้นนะรส
แซ่บหลายเลยแหละ
คิดยังไงครับกับเชฟบังโน่
แสงอาทิตย์ก็คล้ายๆกับแสงไฟแล้วครับ แต่มันไม่เหมือนกับหลอดไฟครับ เพราะหลอดไฟมันต้องเปิดสวิตช์
ตาเป็นอะไรนะ
<laughs> แต่ดวงอาทิตย์มันต้องรอตอนเช้า
<laughs>
<laughs> ไฟแช็กก็ต้องจุดแบบแจ็คแช็ก <laughs> ใช่ครับ
ใช่
แต่ของผมจุดแช็กแช็กแล้วก็ต้องแช็กแช็ก
เครื่องปรุงมีไม่มากครับ ไม่ต้องมากมายอะไรเยอะครับเครื่องปรุงหมักปากน้ำ
กระเทียมกับพริกไทยแค่นี้
ครับแล้วก็
เอาอยู่ ไม่ใส่อะไรแล้ว
เกลือแล้วก็เกลือนิดหน่อยครับ
เกลือนิดหน่อยซอสไหม
ซอสไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยมันแค่นี้มันก็
ครับไม่ต้อง
เค็มแล้ว
ใช่ครับ
มีรสชาติของมันเองนะเนื้อเนี่ย
ใช่ครับเนื้อเพราะถ้าเราใส่เครื่องปรุงไปตามใจชอบโดยไม่ตรงสูตรที่กำหนดมาอาจจะทำให้รสกลบเกลื่อนรสชาติของเนื้อวัวไปหมดเลยครับอาจจะไม่ได้รสชาติเนื้อวัวเลย
จัดไปอันนี้ก็
ครับ
ขยำแล้วตากเลยฮะ
อันนี้ ครับสูตรดั้งเดิม original สุดๆแล้วครับเป็น signature แล้วครับ
เนเจอร์นะอ้าวคิดยังไงครับกับการหมักแค่นี้
เป็น signature
ผมว่าพี่แม็กมาเองอร่อยไหมพี่
อ้าวเหี้ยทำให้กินแล้วกูไม่มีความดีอะไรเลย
<laughs> ฮะให้กูหมักดีกว่าไหม
มึงทำให้กินแม่งมาด่ากูอีก เหี้ยมึงนี่ไอ้ต้ามึงโอ้ย กูไม่เคยเจอ
หมักแค่นี้
ทำให้กินมาว่ากูอีก
ขยำแล้วทีนี้ใส่อะไรเนี่ย
ใส่เกลือพี่
เกลือเข้าไปนะ
ใช่พี่
แล้วข้างในเนื้อก็จะมีแบบติดความเค็มนิดหน่อยพี่
โอ้ยเชฟใช้มือแล้วนะถุงมือไม่ใช้ไอ้เหี้ย ล้างมือยังเนี่ยไอ้เหี้ยฮะไม่มึงล้างมือยัง
โอ้ล้างครับพี่
เยี่ยวมา
ล้างพี่
ยำไปอย่างเงี้ยนะนัวแน่นอนเค็มเพราะมือมึงนี่แหละถึงว่า
เอา แช่ดิ
ไม่ต้องใส่เกลือเยอะ
นี่พี่ตากนี่เลย
จัดไป
นี่ครับ
โอ้ยเยี่ยมันสกปรกนะเนี่ย
เช็คก่อนพี่แบบน้ำจิ้มแบบของผมไม่ได้พี่
เองทำน้ำจิ้มผมได้เปล่า
ได้พี่มันต้องซื้อ
ต้องมีเครื่องอีกอันนี้คือขั้นตอนการ
ตาก
ตากต้องเอาใส่ในกระด้งเพราะว่าเราไม่มีครับ ก็เลยใช้เป็น กระด้งครอบกับข้าวแทนไม่รู้ว่าจะวางไม่ได้ไหมเนี่ยการใช้กระด้งครอบกับข้าวนี่มันช่วยอะไรครับ
ช่วยให้ เวลาเนื้อโดนความร้อนน้ำมันก็จะละลายออกมาแล้วกระด้งก็จะมีรูครับรูเล็กก็หย่อนน้ำมันลงออกจากตัวเนื้อ
อ่า อ๋อ
เพื่อไม่ให้ ติดแล้วถ้าเราใส่ถ้วยชามเลยมันก็น้ำมันเวลามันโดนความร้อนก็ระเหยออกมาก็จะติดอยู่ในถ้วยใบนั้นครับ
อ๋อตากแดดก็จะไม่แห้งดี
ใช่เพราะเวลาเราตากแดดเสร็จแล้วเวลามันออกมามันก็จะติดเหนียวครับ
อ๋อ
น้ำมันก็จะติดอยู่ในถ้วยกับเนื้อ
โอ้นี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะเนี่ยคลาสสิกเลยโอ้เยอะอยู่นะ
พี่
อันนี้คือซื้อมากี่บาทนะ
ซื้อมาครึ่งโลครับ
ครึ่งโลกี่บาท
ใช่68 บาท
68 บาทที่
โลละ150
ห้วยทับทันนะเขาขายกันโล150ปากหนามคิดว่าไงครับโลละ150
มันเป็นเนื้ออะไรพี่
เป็นเนื้อปากหนาม
เนื้อปากน้ำ
เนื้อวัว
เนื้อวัว
เนื้อวัวส่วนลิ้นวัวคิดว่าแพงไปด้วยเหมาะสมไหมราคา
ใช่
โลหนึ่ง
โล150
ถ้าเป็นเนื้อจะคุ้ม
คุ้มอยู่
เป็นเนื้อสดเลยครับ
แต่ว่าพอเป็นปากหนามนี่ไม่คุ้มเหรอ
อันนี้มันเป็นงัวปากน้ำครับ
ใช่เป็นลิ้นวัว
ลิ้นงัวปากน้ำ
คุ้มไหม
ลิ้นงัวที่ว่าเอามาแต่สมุทรปราการใช่ไหมครับ
มาแต่นี่แหละแถวภาคอีสานนั่นแหละ
ผมไม่ได้เอามาแต่สมุทรปราการ
ก็ทำไมเขาเอามาไกลจังอะแถวนี้ก็มีวัว
เพราะว่าถ้าเป็นงัวปากน้ำมันก็จะต้องอยู่ปากน้ำนะพี่อยู่สมุทรปราการนี่
ไม่ใช่ปากน้ำแต่ว่าเป็นส่วนปากหนามปากหนามข้างปากวัวเนี่ยเขาเรียกปากหนาม
ครับ ปากน้ำ
ปากหนามใกล้ๆลิ้นอ่ะแต่ไม่ใช่ลิ้นใช่ไหม
เอ้ยลิ้นเลยพี่
อันนี้คือลิ้นมันเลย
อันนี้คือลิ้นเลย
อ๋อก็คือลิ้นวัวนั่นแหละอ่ะลิ้นวัวโลละ150 ถือว่าแพงไปหรือเปล่า
อ่า
ไม่รู้ครับ
โอเค
แต่ อร่อย
แต่อร่อยเนี่ยยังไม่ได้กินเลยรู้ได้ไงอร่อย
ใช่ครับเขาคิดไว้ก่อนว่าอร่อยก็ต้องอร่อย
อ๋อ มีพื้นที่ว่างให้ตากมันเนี่ย
ตากข้างหน้าพี่หรือข้างหลัง
ตากข้างหน้าเลยอย่าให้หมาเฝ้าอย่าให้หมามากินก็พอแล้ว
เหลือพี่
ก็คือถ้าหมาคาบไปก็คือหมดกัน
หมด
มันต้องตากข้างสูงอะพี่
เหรอ
ใช่
มันก็โดดขึ้นได้หมา
เออใช่ว่ะ
ต้องหลังคาต้องปีนขึ้นหลังคา
ใช่พี่ต้องตากบนหลังคา
เออใช่เดี๋ยวเอาอันนั้นให้เหยียบขึ้น
กูกลัวไม่ทันแดดนี่
เออทัน รีบใส่ดิ
วันนี้มีแต่ลมเลยพี่เอ้ย
ลมพัดลงอีกปิวไปกลางถนนเจออีกทีอ่ะอันเนี้ย
เอาตา
เสร็จแล้วใช่ไหม
แล้ว
พี่เอาไปแข่ง
ไปตากเลย
ถือไปเลยอย่างนี้เลยแย่งส่งเลย เอาไป
เอาไปตากเอามาเลยน้อง หลังเสา
เดี๋ยวต้าแดดกำลังมาโล
เอาพิงไว้เดี๋ยวมันลมแรง
ขึ้นมาสร้างส่ง
ตากไว้นี่ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ เต็มที่ถ้าแดดเดียวมันก็วันหนึ่งอะนะครับ แต่เราทำกินกันเอง
4 ชั่วโมง
ไม่ต้องทำขายก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมง
โอเคทิ้งไว้นี่แหละ
ข้าวเย็นพอดีระหว่างนี้ก็มาม่ากินรอไปก่อน
ระหว่างนี้ก็จุดบ้องยำไปก่อน
อะไรนะครับ
ระหว่างนี้ก็จุดบ้องยำไปก่อนครับ
อ๋อ
ตั้งแต่มีซิงเกิลกันเพลงมาเนี่ยแม่งมีแต่กัญชาเลยในหัวมันไอ้เหี้ย
เพราะเรารักกัน
เพลงล่าสุดปล่อยไปนี่เป็นไงบ้างครับ
เหมาะกับพี่โน่มากพี่
<laughs>